สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง อยู่ท่ง มื้อนี้อยู่ท่ง บ่ได้ไปทางใด งานหลายขนาดเลย ฝังหลักฮั้วพี่น้อง ป้านุ้ยกำลังมา ซุมเพิ่นฝังได้หลายหลักแล้วพี่น้องเอ้ย อ้อมบ่อนป่อยงัว
สบายดีพี่น้อง สบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย แดดขนาดเลย
บ่ได้ใส่ติกะโบนี่
ฮะ
เขาเจ้าขุดแล้วเบิดเลยบ่ หม่องนี้นะ
แล้วเบิดแล้ว
พุไปจอดฮั้วพุ
หาซุมเพิ่นมาขุดหลักซ่อยพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิอ้อมนาเฮือนี่แหละ เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ขุดหลักอ้อมไว้บ่อนป่อยงัวพี่น้อง ว่าจะป่อยงัวนั่น
นาเฮือ
นาเฮือ
ขุดหลายคนจั่งแล้วไวพี่น้องเอ้ย คันสองคนเฮาบ่ไหวดอก มันสิบ่แล้วจักเทื่อ มันแดดมันฮ้อน โอ้ย ส่ำสิแล้วไว หลายคน แดด แดดพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปนะว่าสิบวกหญ้าดอน ลืมกายไปเลย
โอ้ย บักดาว่า ป้าบ่ลงบ่ คือขัดแขน
เพิ่นขึ้นไปซะบ่หญ้า
แต่นี่ว่าก็แม่นิดก็บ่เห็นแหละ ลงมาว่าเขาก้นน่ะ แซว ไปแม่ติ๋มว่ะ จันลงมา ก็มาแขน
ว่าย่าไปหาก้น
หญ้าไปหาก้นจิหล่อหาหน่อไม้บ่ แท้ๆ มาขุดหลัก
ร้อนน่ะเด้อเนาะ
สิเบิ่งก็มีแฮงก้นแล้วคงบ่ได้
น้อย ก็ใหญ่เพื่อไว้แต่ว่า จนลุกมา
เผื่อหลักใหญ่บ่หญ้า
ลุกสองขอผู้พ่อมาทำ นี่เป็นเพียง
หน่อไม้เพิ่นนะคือนะคะ หน่อไม้นะคือโลด
หญ้ามานำเจ้าบ่ปะ
หญ้าดอนคุ้มหญ้าดอนได้ลงมานี่ล่ะ เพิ่นยังนั่งเชยเว้ยอยู่ใต้นะหญ้าดอนว่ะ ก็สิได้หากับหญ้าดอน ลงมานำลังหมู่เลย อามินขี่รถไปรถมาอยู่ เอาเดี๋ยวให้
มาแล้วไปเอาปะ
ให้พ่อให้ปู่ ใครสิเอาก็เอา แล้วแต่
ผู้ว่านเอา หรือว่าลูกตู้ตัวอย่าง
เออ
โอ้ย หมวกก็บ่ได้เอามาให้เนาะ
แล้วผมว่าผมสิไปหาคน
อันน่ะ
โอ้ย มันสิ
มีบ่หมวกนะเฮือน
น่าจะขาดตัวนี้
แม่ย่างขึ้นไปเอาหมวกให้แน่แม่ จักใบวะ สองใบหมวกนี่ หมวกนี่
ปุ๊บเอา ปุ๊บกับนี่เฮือนน่ะ
นี่
เอาคุ้มยังคะนี่
คุ้มนิ่งเป็นอยู่จ้ะ
ฮะ ก็แล้วว่าสิพังไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ลุงเราว่าพังพี่โลดเราว่า ลุง ยามน่ะยันควายแมบแถวนอกเราว่า
เออ สิพังตัดไป
ตัดไปหม่องใด
ตัดไปใส่คันแล้ว สิพัง โอ้ย ไปยามนั้นมันก็แห้งลง
แป้งได้ละจักนะลุง
บ่ได้ บ่ 100% ดอก จนเมื่อย จนเบิดน้ำมันลิตรหนึ่ง
แป้งนะ
โอ้ น้ำมันเอาถังเต็มถังเนาะ เสร็จ
โอ้ย แดดฮ้อน ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังหลายคนมันก็แล้วไวพี่น้องเอ้ย คันบ่หลายคนนานแล้วเมื่อยอีก
เออ แม่เฒ่า บ่ได้เอาซ้ำเหล้านั่น บ่อยากใส่เหล้า จะถามแต่ปีแรก ปีแล้วนี่เราก็บอก ปีแล้ว
ป้านนี่เพิ่นสั่งเอากะโปลงมาขวด
มือนี่แหละขวดเอา โสได้เนี่ย
เอาเด้อ คนว่าง
พอซั่นเนาะ มาถามมัน มันได้เหล้าแล้ว บ่ได้แล้วตัวเองอะ มีอันนี้เหล้าอะ มันใส่มาใช้ของมันก็มาใส่ในแม่มันนะ พอดีซั่น บอกให้กินเด้อ เพิ่นว่าเทื่อมันจะได้งัว ได้งัวหลายเพิ่นนะ
สิผู้น้อย
จะเช้านะหั่น บ่ถาม
ผู้น้อย ยันเป็นเมาหลาย แดดได้เป็นลม แบกลักฮั้วใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเกี่ยวข้าวพ่อน่ะ ทอดอยู่เป็นลมอยู่
ไปแบกลักฮั้วใส่
เกี่ยวข้าวพ่อน่ะเมาแล้วเฮ้ย
บ่าวเกาหลีแบกลักฮั้ว
เพิ่นจะตายแล้วบ่
ต้องเมา ต้องเมา
บ่ไปเกี่ยวข้าวใส่หญ้าเป็นลมนะ
เกี่ยวข้าวเขาลอง
เมานี่
พ่อนเท่าใดเนาะ
เกี่ยวเป็นพ่อนนะ
หมู่พักเพิ่นก็บ่พักห้วย เพิ่นจะตายที่เพิ่นเมา จนได้ดมยา เกี่ยวข้าวเขาลอง
ไม่เข้า อัน ไปเข้าบ้านนี้ โอ้ย กินน้ำกันเด้อ
กิน
ลุกมาคูน ด่าไว้ลุกมาคูน
แบบนี้คือว่าแล้วเนี่ย
เมื่อยก็เศร้าเนาะ
เมื่อยแล้วก็เซาห่มหญ้าเอ้ย
บ่ได้หา
เพราะว่าสิเซาห่มนะมันฮอดพุ่นแล้วได้อะ ฮอดเชียงแล้วได้ เพราะว่าสิเซาห่มนั่นนะ มันหลายคน
บ่นับก็ได้
หลายคนแล้วไว้เนาะ
แล้วไว้หลายคน
หลายคนนั่นแหละไว้ มันจะมาอยากกินน้ำใช่ไหม อยากกินกับกินให้ดอก
ภาพหก ภาพหก เจ็ดทางลุงเสียง
ไปส่องมันว่าหลานน้อยเป็นจั่งใด๋อะ
ปิดคลิปจั่งสิไปขุดซ่อยเขาเจ้าจักหน่อย จักหน่อยพี่น้องสิว่ายืนเป็นนางเอกอยู่ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนพี่น้อง
สลิงดอก มันแท้ เขาบ่นว่าแกง
คือบ่ชวนปู่ดอนแน่ ไผก็ได้ ปู่ดอนโลดนอนอยู่ในเฮือนอยู่ผู้เดียวอยู่ สินอนบ่ล่ะ เช้าชานแห ว้าว ลาวก็สิมาซั่นบ่
กินโลดย่า
เนี่ยมาทางตะวันนะ ตะวันอะไรนะ
อันนี้ตัวจะอยู่อันนี้มา อันนู้นกับปู่ดอนไปเนี่ย มือหันไปแล้วลุงเสียง อันนู้นกับปู่ดอนไปอยู่
เอ้า ผู้อยู่หน้าเทิงเหรอเด้ อันทางอันข่อยว่าเป็นอันตะวัน อยู่นำอันเฮือนอันสมปอง อีแม่ว่าแม่นบ่ เพราะว่าตะวันลงก้นบักเหือ มันก็แม่น เจ้าตาไปเบิ่ง
เอาเสียมไปขุด ฮะ เอาเสียมไปขุดซ่อยเพิ่นก่อน เสียมน้อยในเฮือนนะ อันนี้เอาใส่ขุมไว้ แต่ว่าบ่ทันได้ฝัง บ่าวเกาหลีกับพ่อน้องมินเป็นคนขนไปใส่ ไปซ่อยเขาเจ้าก่อนพี่น้อง ลาเลยพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี